สวัสดีค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป EP 3 เด้อจ้า เพิ่งมีเวลาลงจริงๆ เด้อจ้า อันนี้ก็ขออนุญาตตื่นแต่เช้าแต่เช้าเนี่ยเด้อ แต่ความเป็นจริงเป็นคนตื่นสวยคัก ตื่นเช้ามาเราก็จะทำแกงไก่ค่ะ แล้วก็จะทอดปลา ส่วนไก่ของเราก็จะสับเสร็จตั้งแต่ยามคืนนะคะ เพราะว่าจะทำยามเช้าไม่ได้หรอก เพราะมันยากแฮง มื้อจานก็เจริญเจริญมันเลี้ยงตั้งแต่กันเช้า ถ้ามัวแต่ห่อข้าวต้ม ตอนนี้ก็เวลาประมาณตี 4 นะคะ ก็สิเริ่มแจ้งแล้วเนาะค่ะ ไก่เพิ่นก็ขันแซวอยู่เด้อ สวัสดียามเช้าที่สดใสเด้อจ้า นี่ก็จะเป็นปลานิลนะคะ ที่บอกว่าจะทอดนะคะ ทอดตามตัว พอทำภารกิจเสร็จเรียบร้อย หาอาบน้ำแต่งตัวค่ะพี่น้องคะ เก็บของขึ้นรถ เตรียมไปวัดกันเลยจ้า ไปเจอกันอีกเทื่ออยู่วัดเด้อจ้าพี่น้อง
อยู่นำกันติ บ่
คนไหนคือพ่อหงอกอยู่วะ
ทุกครับเร็ว ทุกครับยายบะ แม่หงอกเร็ว
แม่หงอกก่อน
ครับ แม่หงอก พ่อหงอกเร็ว ทุกครับเร็ว
ครับ
เอิ้นแม่หงอก เอิ้นพ่อหงอกกิน
แม่หงอก พ่อหงอก กินข้าวกินน้ำเด้อแม่นี่ หลานได้เฮ็ดบุญให้ กินบ่หมดก็ห่อกลับไปเด้อแม่เด้อพ่อเอ้ย พ่อหงอกแม่หงอกนางปัดปรึกษาดี นายทองปรึกษาดี เด้อแม่นี่นม นี่หลายอย่าง ห่อไปกินอยู่เฮือนเด้อแม่เด้อ แม่นางธรณีเจ้าที่เจ้าทางเปิดทาง นางปัดนายทอง กินอาหารห่อไปกินที่บ้านอยู่เมืองเด้อ ข้างหน้าก็มีนะ
อาจาตา มหิตารัมมณาธัมมา สนิทัสสนัสสะปฏิฆาธัมมา อนิทัสสนัสสะปฏิฆาธัมมา อนิทัสสนาปฏิฆาธัมมา เหตุป สทาโสตถี ภะวันตุ เต
ป้าอีหยัง
ที่แห้งก็ว่าแล้วหมด
ยิ้มแน่ ยิ้มแน่ ยิ้มแน่